ศาสนกิจในสมเด็จพุฒาจารย์เกี่ยวอุปเสโน นอกจากจะส่งพระธรรมทูตไปทั่วโลกแล้ว อีกหนึ่งภารกิจนั่นคือการสนับสนุนให้พระภิกษุสามเณรศึกษาอย่างไม่ปิดกั้น โดยมองว่าเมื่อบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้ว ต้องเรียนทั้งพระธรรมวินัยและหลักธรรมก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อเป็นแบบอย่างกับคนทั่วไป ภายหลังจากเรียนรู้เต็มที่แล้ว ท่านเจ้าประคุณจะส่งเสริมให้เรียนวิชาการสมัยใหม่ที่ไม่ขัดกับพระธรรมวินัย ทั้งนี้ท่านเจ้าประคุณพร้อมส่งเสริมและมอบทุนการศึกษาให้ไปถึงระดับปริญญาเอก เนื่องด้วยท่านเจ้าประคุณสมเด็จมีหลักธรรมข้อหนึ่งที่มักสอนลูกศิษย์เสมอว่า
ท่านเปิดกว้างมาก ไม่ได้เน้นเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพียงแต่บอกว่ายึดในหลักธรรมของพระพุทธเจ้า จะทำอะไรถ้าไม่ผิดหลักธรรมก็ทำได้เลย
นอกจากนี้ยังพูดเสมอว่าพระพุทธศาสนาในปัจจุบันมักปรากฏเรื่องราวที่ไม่งามขึ้นอย่างต่อเนื่อง ท่านจึงมีความห่วงใยและมักกล่าวเสมอว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องเฉพาะบุคคล พระทำเสียหาย ญาติโยมทำเสียหาย แต่อย่าลืมว่าเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล ไม่เกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านห่วงคนเราจะยึดบุคคลไม่ยึดคำสอน ไม่ใช่ว่าพระทำอะไรไม่ดีรูปหนึ่ง ก็จะไม่ดีไปหมด ท่านเกรงคนหลง ท่านให้ยึดถือธรรมะ อย่าไปยึดตัวบุคคล
ขณะเดียวกันมักปรารภเสมอว่า
ร่างกายเราต่อไปคงจะไม่ไหว ถ้าเราตายกระดูกไม่ต้องทำอะไร เอามาไว้ใกล้ๆหลวงพ่อสมเด็จพระสังฆราช
เนื่องจากสมเด็จพระสังฆราชอยู่ ญาโณทยมหาเถรเป็นพระอาจารย์ท่านนั่นเอง จึงเป็นอีกเหตุผลสำคัญที่พระลูกศิษย์ของเจ้าประคุณสมเด็จจะยึดปฏิบัติตามคำสอนของท่านตราบจนถึงทุกวันนี้บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็กครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ดอาหารแมวสุดความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพขนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซคิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ สำหรับแฟนคลับของ EingEing ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ inging.com YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิงอิงและที่ IG อิงอิง1นะคะ